มาแล้วค่ะ ราศีไหนจะรวยจะรุ่งจะปังในสัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เรามาจับไพ่แล้วดูไปด้วยกัน ดูซิว่าคุณจะเฮงจะปังจะรุ่งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแก้วขอไล่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะจัดกลุ่มกันแบบสดๆ แบบเรียลไทม์เลย จะได้รู้ว่าราศีของเราเฮงปังหรือร่วงเรื่องไหนบ้าง จะได้ป้องกันระวังภัยกันได้ถูกนะคะ นะบอกเลยถ้าใครอยากจะมีความรักดีๆ ต้องไม่พลาดคลิปนี้ ถ้าใครยิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ คุณจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีเรื่องความสำเร็จ แล้วก็ใครที่กำลังจะโดนคุณไสย มีใครทำของใส่ เดี๋ยวเรามาดูกัน บอกเลยมีสองราศี ที่ต้องระวังเยอะๆ และอีกสองราศีระวังน้อยๆนะคะ ในเรื่องคุณไสยสิ่งที่มองไม่เห็น ในเรื่องไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
สัปดาห์ดวงดี สนับสนุนโดย ไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่ง ครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์สอง สามสี่แปด สาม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  ถึงห้า
อ่ะเริ่มเรื่องที่การเงินปังๆ เอาเงินก่อนนะ เงินรุ่งเงินปังจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีสี่ราศีด้วยกันนะคะ เริ่มที่ราศีแรก นั่นก็คือราศีตุลนะคะ ราศีตุลการเงินจะดีมาก จะหยิบจะจับจะทำอะไร ลงทุนอะไรก็ประสบความสำเร็จ ราศีที่สองคือราศีกรกฎนะคะเฮงปังไม่แพ้กัน โดยเฉพาะถ้าราศีกรกฎคุณเป็นผู้หญิงแล้วก็ไปไหว้ขอพรพระแม่ธรณียิ่งเฮงยิ่งปังใหญ่เตรียมดอกไม้ ไปเองเตรียมน้ำแดงไปเองนะคะทำใจให้สงบจะดี ถ้าไม่น้ำแดงก็เป็นน้ำที่มีสีแดงหรือของที่มีความสว่างจะเฮงนะจ๊ะอ่ะแล้วก็อีกสองราศีที่การเงินสบายๆอยู่บ้านเฉยๆเงินก็เข้ามาตลอดเวลาคือราศีมีนค่ะเห็นไหมนอนอยู่เฉยๆเงินยังมาเลย คนคนนี้ต้องบูชาพญานาคนะคะ จะเฮงมากอ่ะอีกราศีหนึ่งที่การเงินเลิศไม่แพ้กันนั่นก็คือราศีพฤษภค่ะ ได้พระเออพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ คนคนนี้นะคะ แต่ต้องเดินออกจากบ้านนิดนึงช้อปปิ้งนิดนึงไปเซเว่นไปตลาดก็ได้ เพราะดวงต้องเดินทางแล้วเงินจะเข้าแบบพรั่งพรูเลยค่ะ แล้วก็มีราศีที่ ต้องเตือนนิดนึงในเรื่องงาน อาจจะโดนแบบอิจฉาริษยานะ แยกไปสองราศีที่ร้ายในเรื่องงานก่อน ราศีแรกก็คือราศีสิงห์กับราศีกัน เหนื่อยนิดนึงในเรื่องงานกว่าจะปังก็ต้องใช้เขาเรียกต้องเลือดตกยางออกเหงื่อออก เครียดปวดหลังออฟฟิศซินโดรมกำเริบก่อนแล้วงานของคุณจะรุ่ง คือเขาเรียกว่าพลิกจากหลังเท้าเป็นหน้ามือได้เลยค่ะ คือราศีสิงห์กับราศีกันสองราศีนี้นะคะ คนอื่นเขาอุ้ยจะดีหรอแบบมันไม่ดีในช่วงต้นสัปดาห์แต่ปลายสัปดาห์แล้วจะดีมาก อีกราอีกสองราศีที่ เหนื่อย เหนื่อยตั้งแต่แรกแล้วก็ชนะตั้งแต่แรกเลยนะคะ มีสองราศีด้วยกัน คือราศีมังกรนะคะ กับราศีกุมเหนื่อยเท่าไหร่ผู้ใหญ่เห็นเราเหนื่อยเท่าไหร่นะผู้ใหญ่ยิ่งโอ้ยมันขยันมันเก่งมันอะไรเงี้ยเขาอวยจ้าราศีมังกรกับราศีกุมนะจ๊ะ แล้วก็เตือนนะคะอีกสี่อีกสี่ราศีที่เรื่องความรักที่ต้องระวัง มีเกณฑ์น้ำตาตกในเสียใจเศร้าสร้อยนะคะ แล้วก็มีราศีที่แบบเสียน้ำตานางเอกดาวพระศุกร์ปุ๊บนะ ผู้ชายแม่งกลับมาผู้หญิงแม่งกลับมาเลยต้องน้ำตาตกก่อนนะคะมีเอาเริ่มราศีแรกก่อนเนาะที่ต้องเศร้าต้องดราม่านิดนึงต้องทำให้เขารู้สึกว่าฉันเจ็บช้ำน้ำใจฉันเสียเธอไม่ได้ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นจะกลับมาคือราศีธนูค่ะบอกเลยว่าต้องมีน้ำตามีดราม่านิดนึงแล้วเดี๋ยวจะดีแล้วก็ราศี เมถุนนะคะเครียดต้องใช้มูเตลูให้ความรักดีขึ้นถึงมันดีอยู่แล้วถ้าอยากจะให้มันมั่นคงไม่ให้มีใครแทรกแซงต้องมูเตลูความรักจะดีนะคะแล้วก็อีกราศีหนึ่งที่ความรักจะ happy โดยที่แบบกระดิกนิ้วอะมาเลยนั่นก็คือราศีพิจิกค่ะเห็นใช่ไหมราศีพิจิกกระดิกนิ้วปุ๊บความรักก็มาแบบ happy มีเกณฑ์จะแบบคุยเรื่องเรือนหอหรือมีเกณฑ์ตกลงจ่ายจ่ายการเลี้ยงดูนะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะถือว่าเลิศแล้วก็อีกราศีหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ที่พี่แก้วขอพูดแล้วอยากให้ทุกคน happy นะคะนั่นก็คือราศีตุลที่งานก็ดีความรักก็ดีเงินก็อู้ฟู่บอกเลยว่าราศีตุลในสัปดาห์นี้เป็น the best เลยค่ะอ่ะแล้วเมื่อกี้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่ามีราศีอยู่จำพวกหนึ่งใช้คำว่าจำพวกหนึ่งที่ต้องระวังคนคุณไสยมนต์ดำในช่วงสัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด นะคะอันนี้เตือนด้วยความเชื่อดีชั่วไม่รู้นะแต่ระวังกันเอาไว้นั่นก็คือราศีเมษกับราศีธนูเอ้ยเมถุนสองราศีนี้นะคะราศีเมษกับราศีเมถุนโดยเฉพาะราศีเมษนะย้ำก่อนนะ ถ้าไปงานศพงดกินของในงานศพงดเลยกลับมาบ้านนะคะให้เอากิ่งทับทิมสามกิ่งชุบจุ่มน้ำแล้วก็มาพรมพรมพรมล้างเสนียดล้างจัญไรแล้วค่อยเข้าบ้านจะได้พลิกร้ายกลายเป็นดีหรือในช่วงนี้มีเกณฑ์ดวงตกมีเกณฑ์อุบัติเหตุพยายามทำบุญสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิหรือคาถาบูชาดวงบางคนเขาเรียกว่าคาถาบูชาบูชาดวงเนี่ยเขาจะเรียกคาถาพิชัยสงครามคุณสวดนะบูชาดาวนพเคราะห์ดวงคุณจะพลิกแล้วแรงคือแรงเลยราศีเนี้ยบางคนเขาจะบอกเป็นราศีที่โดนของในช่วงนี้ไม่ใช่จ้ะต้องมูให้ถึงราศีเมถุนก็เช่นกันนะคะในความรักมันต้องมูแต่ถ้าบอกนอกจากเรื่องความรักแล้วถ้าอยากให้อย่างอื่นพุ่งปี๊ดอ่ะ ต้องมูให้สุดนะคะของราศีเมถุนแนะนำให้สวดมนต์คาถาบูชาดวงหรือคาถาพิชัยสงครามเช่นกันแต่อีกหนึ่งคาถาที่ให้เพิ่มคือเมตตาใหญ่ สวดฉบับเต็มนะคาถาเออฉบับโบราณจะเฮงมากและอีกสองราศีที่ขอเตือนขอแทรกที่ที่ระวังอุบัติเหตุนะเตือนนะหรือมีเกณฑ์โดนคำเขาทำสาปแช่งแต่ยังไม่ทำคุณไสยนะเหมือนทำสาปแช่งเหมือนเขาด่าเราทุกวันเขาแช่งเราทุกวันอ่ะเขียนชื่อแล้วเผาอะอะไร feel เนี้ยมีสองราศีคือราศีสิงห์กับราศีกันย์พยายามทำใจให้สบายเดี๋ยวทุกอย่างจะดีจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมอแก้วด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ